การต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว กรณีบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด และกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัด สามารถยื่นคำขอต่ออายุภายใน สามสิบ วันก่อนวันที่ใบอนุญาตหมดอายุ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านรายละเอียดและดาวน์โหลดแบบคำขอ กรอกข้อมูลตามแบบคำขอและเตรียมเอกสารประกอบ และสามารถยื่นเอกสาร ณ สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขา ในวันและเวลาราชการ เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้ แบบคำขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว หรือ สทกแปด สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัด ที่รับรองไว้ไม่เกิน หก เดือน รายละเอียดวัตถุประสงค์พร้อมระบุว่าประกอบกิจการนำเที่ยว สำเนาหนังสือบริคณห์สนธิ หรือ บอจสอง รายการจดทะเบียนจัดตั้ง หรือ บอจสาม เอกสารแสดงการเปลี่ยนแปลง หรือ บอจสี่ กรณีที่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ หรือการเปลี่ยนแปลงสถานที่ตั้ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ เป็นต้น ให้แนบเอกสารแสดงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว รายชื่อสัญชาติและภูมิลำเนาของผู้ถือหุ้นปีปัจจุบันทุกคน และจำนวนหุ้นที่ผู้ถือหุ้นแต่ละคนถือ หรือ บอจห้า กรณีถ้ามีตราประทับ ตัวอย่างรอยตราประทับสองตรา หนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ พร้อมแสดงเอกสารกรรมสิทธิ์ของผู้ยินยอมให้ใช้สถานที่ เช่น สำเนาทะเบียนบ้านแสดงความเป็นเจ้าบ้าน หนังสือเช่า หรือหนังสือซื้อขายแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นต้น ภาพถ่ายสถานที่ประกอบธุรกิจนำเที่ยว ขนาด สี่คูณหก นิ้ว พร้อมแผนที่ตั้งของสำนักงาน พร้อมแสดงรายละเอียดดังนี้ ชื่อบริษัทเป็นภาษาไทย เลขที่ตั้ง และหากมีเลขที่ใบอนุญาตแล้ว ให้นำมาแสดงด้วย สำเนากรมธรรม์ประกันภัย ประกันอุบัติเหตุให้แก่นักท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ และผู้นำเที่ยว คุ้มครองทุกช่วงวัย โดยมีจำนวนเงินเอาประกันภัย กรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาทต่อคน และกรณีบาดเจ็บ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทต่อคน และต้องมีอายุกรมธรรม์เหลือไม่น้อยกว่า หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ ค่าธรรมเนียม สองพัน บาท สำหรับธุรกิจนำเที่ยวสาขา หนึ่งพัน บาท และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีประกาศยกเว้นค่าธรรมเนียมการต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว และใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นจึงได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการต่ออายุใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว จำนวน สองพัน บาท และใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวสาขา จำนวน หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง ปี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขา ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา